โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นคืนวันจันทร์นะครับที่ 6 กันยายนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาลองทำการบ้านกันนะครับ ด้วย เครื่องมือ e-finance นะครับกับ Signal X ดูว่าเราจะเจอหุ้นที่น่าสนใจ ในการวางแผนเทรด ในล่วงหน้าประมาณ 1-2 สัปดาห์ข้างหน้าไหมนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับเราก็เข้าที่ e-finance นะครับ เข้าไปที่ template ที่ผมเคยแชร์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับนะสำหรับนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้าไปที่ตัว Signal X นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ใช้ Signal X อยู่นะครับ มันก็จะมีชีต Real Time Record 5cc ดู No Duplicate นะครับ ATO นะครับ ให้เราเลือกไปที่อะไรก็ได้นะครับ แต่หลักๆผมก็ใช้ Real Time เนี่ยนะครับ ตัวหลักๆเลยที่ผมจะใช้ก็จะเป็นของ Bid Offer กับ Ticker ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สกรีนทั้ง Ticker และ Bid Offer ครอบคลุมให้ครบแล้ว พูดง่ายๆคือเป็น pattern เก็บของที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ในการวางแผนเทรดในอนาคตได้ดีนะครับ ส่วนทางซ้ายมือทำไมเราไม่ใช้นะครับในตัว Bid Offer อย่างเดียวหรือ Ticker อย่างเดียว ก็เพราะว่า Bid Offer อย่างเดียวเนี่ยหลักๆ เราจะใช้หาหุ้นที่ใช้เล่นในวันเป็นหลัก สำหรับหุ้นที่ต้องการ day trade ในวันนะครับเราก็จะเน้นไปที่ pattern ทางซ้ายมือนะครับหรือตรงกลางเนี่ยเป็นหลักสำหรับเล่นในวัน เพราะว่าสัญญาณมันจะมาไม่ครบ พอสัญญาณไม่ครบเนี่ยเราจะต้องมานั่งเฝ้าเพื่อเล่น day trade นะครับแต่ถ้าสมมติว่าสัญญาณครบถ้วนแล้วนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ bid offer กับ ticker ซึ่งบางครั้งมันอาจจะช้า การ action มันจะช้ากว่าทั่วๆไปนะครับแต่ข้อดีคือมันจะได้หุ้นที่มีการเก็บของอย่าง pattern ที่รวมทั้ง pattern bid offer แล้วก็ ticker ไปในตัวเลยนะครับวิธีการเบื้องต้นผมก็จะมาหาหุ้นที่ จบท้ายๆวันกันนะครับ โอเค เราจะมาเลือกหุ้นหลักๆนะครับ เราก็จะเลือกหุ้นที่อยู่ใกล้ๆตลาดปิดประมาณ 10 นาทีสุดท้ายหรือ 5 นาทีสุดท้ายก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 5 นาทีสุดท้ายเราจะได้มีเซนมีเอเพียวแล้วก็อนันต์นะครับ 3 ตัวนะครับ เราเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราเลือกตัวแรกนะครับ มีเซนมีเซนปรากฏแล้วนะครับ เราก็มาดูกราฟก่อนเลยนะครับ กราฟที่เราเห็นนะครับ เราจะเห็นการยก low ตรงนี้เกิดขึ้น แล้วก็มีการยก high เกิดขึ้นในหน้าชาร์ตนะครับ เดี๋ยวเรา zoom out ออกไปนะครับ zoom out หุ้นมีการยกตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้ทำ strong trend อยู่นะครับ มี overlap ตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ซึ่งก็ ต้องระมัดระวังเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงแล้วนะครับ ตรงนี้มีการทำ high ครั้งล่าสุดประมาณกลางเดือนปลายเดือน 7 นะครับ แล้วก็ทุบลงมานะครับ เราก็ต้องมาลุ้นว่าจะ new high ได้ไหม โดยที่สัญญาณเมื่อวันที่ 31 สิงหานะครับ ก็มี Volume เข้ามา 65 ล้านนะครับจากค่าเฉลี่ย 19.5 ล้านก็ประมาณ 3 เท่านะครับประมาณ 3 เท่านิดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้าข่ายสูตร Wyckoff ในการเอา volume เข้ามาอย่างมีนัยยะ ซึ่งแน่นอนครับนั่นหมายความว่าหลังจากแท่งนี้นะครับราคาหุ้นไม่ควรต่ำกว่าแนวนี้มากเกินไปนะครับผมให้เต็มที่คือราคาไม่ควรจะต่ำกว่า 2.18 อย่างเงี้ยนะครับเราก็มองว่าน่าสนใจแล้วก็ราคามีแนวโน้มจะดีดตัวขึ้นเบรกที่ 2.8 นะครับเพราะเนี่ยถ้าดูตามกราฟหุ้นตัวนี้น่าสนใจ นะครับในเบื้องต้นเนาะ ถัดจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูที่ trade log นะครับ trade log ของเซนนะครับตอนนี้เราจะพบว่านะครับมี trigger วันนี้ทั้งหมด 359 ไม้ด้วยกันนะครับมีไม้ buy 132 ไม้ sell 224 นะครับก็เรียกว่าจำนวนไม้ขายเยอะกว่าจำนวนไม้ซื้อนะครับก็เรามาลองย้อนหลังดูนะครับเราจะเห็น sell จำนวนไม้ sell เนี่ยนะครับเยอะกว่าไม้ buy ทีนี้เราไปดูนะครับในส่วนของจำนวน volume นะครับที่มีการซื้อขายเราก็จะพบว่าจำนวน volume ซื้อนะครับอยู่ที่ประมาณ5ล้าน3หรือ 52%ส่วน volume ขายอยู่ที่4ล้าน4หรือ 43% นะครับก็ภาพรวมๆแล้วนั่นแสดงว่า volume buy นะครับ volume buy มีจำนวน volume ปริมาณหุ้นสูงกว่าจำนวนหุ้นที่ sell แต่ไม้ sell เยอะกว่านั่นมีความสัญญาณที่มีความขัดแย้งกันนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าสนใจที่ผมมองว่าเซนก็เข้าไป 1 ตัวนะครับที่ควรจะเข้าไปอยู่ใน watch list ซึ่งเราอาจจะตั้ง สามารถเข้าซื้อได้นะครับแล้วก็ รอประมาณ 2 สัปดาห์นะครับถ้าไม่วิ่งก็ค่อยเพ่นนะครับหรือถ้าสมมติว่าเราดูแล้วสัญญาณมีความน่าสนใจอะไรอย่างนี้เราก็ หาจังหวะอีกทีตอนที่มีจอเบรกอะไรเงี้ยนะครับหรือยกตัวขึ้นไปแล้วก็สามารถเล่นได้นะครับสำหรับเซนก็น่าสนใจนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราดูนะมันก็จะมีเซนมี APL นะครับเดี๋ยวเราไปดู APL กันนะครับ APL นะครับตอนนี้ไม้ buy 400 ไม้ sell 160 นะครับโดยประมาณเนาะ แล้วก็ไปดูกราฟกันก่อนกราฟก็มีการยกตัวแล้วก็ตอนนี้เรียกว่า volume หายไป ระยะหนึ่งเลยนะครับมีเข้ามาวันที่ 11 เดือนสิงหานะครับ volume เข้ามา 86 ล้านจากค่าเฉลี่ย 26 ล้านนะครับ ก็เรียกว่า 3 เท่าเหมือนกันนะครับแต่ 3 เท่าแบบนี้ ยังคาดการยากว่าหุ้นจะขึ้นหรือจะลงนะครับภาพรวม อาจจะมีการย่อตัวอะไรอีกอะต้องระวังนิดต้องระวังเยอะพอสมควรแม้หุ้นจะเป็น uptrend แต่ก็มันเป็นทรงที่อาจจะมีการย่อตัวได้ต้องระมัดระวัง ไม้ sell น้อยกว่าไม้ buy นะครับเราไปดู volume buy volume buy ให้ 17% นะครับ volume sell 35% ก็จำนวน buy ก็ยังเยอะอยู่แต่การ buy เยอะอยู่แบบนี้ก็ เรียกว่า ไม่สวยสำหรับเรานะครับ เราก็อาจจะ แปะไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะครับ อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นักนะครับ มาดูอนันต์นะครับ อนันต์วันนี้อยู่ที่ 1.81 นะครับ กราฟมีการยก low ขึ้นมานะครับ มีการ high ขึ้นไป break gap แล้วก็ปิด gap เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้พยายาม break gap ขึ้นไปแต่ยังไม่ปิดสวยทีเดียวนะครับ กราฟภาพรวมยังเป็น downtrend อยู่นะครับ เพิ่งจะมีการยกขึ้นมาตรงนี้นะครับ ยก low ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ ยังไม่รู้ว่าจะขึ้นไปได้ไหม ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับอันนั้น ตรงนี้นะครับ ทีนี้ไปดู volume buy 200 volume sell 110 กลางๆนะครับ กลางๆ ก็ประมาณเท่าๆนะกับเท่าๆ buy ยังน้อยอยู่นะครับ buy ประมาณ 38% sell 37% ยังไม่ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะไปติดอยู่ที่ ATO ATC นะครับ ประมาณ 23% เลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวรอยังไม่สวยสักทีเดียวนะครับอันนั้นนะครับ รอแปะไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ ที่สวยก็ มี เซนตัวเดียวก่อนนะครับ เราเลื่อนขึ้นไปดูข้างบนนะครับ เลื่อนขึ้นไปดูข้างบน เราก็ไปดูฝั่งที่เป็น offer ของ bid offer trigger นะครับ ทีนี้มันไม่มีช่วงท้ายตลาดเลยนะครับ ตัวนี้เราไปลองดูตั้งแต่หลังบ่าย3 45 โดยประมาณแล้วกันนะครับ จะมีอยู่ 3 ตัวเช่นเดียวกันนะครับ ATP 30 ทีม G และ SCN เดี๋ยวลองดูทีละตัวนะครับ ATP 30 ATP 30 มียก low ยก high เริ่มเป็น strong ยังไม่รู้ strong เปล่า เริ่มเป็น uptrend นะครับ ชาร์ตอยู่ในโซน uptrend นะ เป็นหุ้นขาขึ้น นะครับ แล้วก็ low ใหม่อยู่เหนือ high เดิมได้นะครับ ก็เรียกว่าเพิ่งเบรกไปแล้วก็พักตัว ก็มีแนวโน้มไปต่อนะทรงนี้ ATP 30 นะครับ ไปดู sell นะ sell กับ buy จำนวนไม้นะครับ ทั้งหมด 400 ไม้ มี sell 200 มี buy 190 เพราะเนี่ยไม้ sell เยอะกว่าไม้ buy ไปดู volume ครับ volume ฝั่งซื้อเยอะกว่า volume ฝั่ง sell แปลว่าไม้ขายเยอะจำนวนไม้ขายเยอะแต่เป็นไม้เล็กๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ATP 30 เข้าข่ายน่าสนใจนะครับ อยู่ใน watchlist ที่น่าสนใจเลยนะ โอเค ATP 30 ผ่านนะครับ ต่อไป ทีม G ครับ ทีม G ดูสิ ทีม G มี low มี high เหมือนเบรกกรอบ ด้วยวันนี้ volume เท่าไหร่ วันนี้ volume 10 ล้าน ค่าเฉลี่ย 2 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ย volume มากกว่าค่าเฉลี่ย 5 เท่านะครับ วันนี้เป็น volume Wyckoff เป็น volume ที่น่าสนใจทีเดียว ทีม G นี่น่าจะ อ๋อมันมีเบรกกรอบแล้วก็ภาพรวมก็เป็น sideway แต่เป็น sideway up นะครับ อาจจะมีการทำ จุด ก็เรียกว่า buying climax นะครับ แล้วก็เป็นจุดกลับตัวของ Wyckoff เกิดขึ้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วขึ้นไปทำเขย่านะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะเบรกตรงนี้อาจจะเป็น E 1.5 ในทฤษฎี Wyckoff ของ คอร์ส volume Wyckoff ของผมนะครับ เพราะเนี่ยวันนี้มี volume เข้ามาเล็กน้อย ก็ถือว่า เป็น volume เข้ามา 5 เท่านะครับ ตอนนี้ก็เบรกน่าสนใจนะ ถ้าพูดถึงเราเข้าตรงนี้แล้วก็ตั้ง stop ให้ดีๆนะครับ ซึ่งไม่ลึกมากแล้วก็พร้อมจะ run trend และหุ้นพร้อมจะ new high แล้วไปต่อ ทีม G ผ่านนะครับ ทีม G ถ้าดูตามกราฟนี่คือผ่านเลย ทีนี้มาดูในส่วนของไม้ที่ซื้อขาย 288 มี buy 145 sell 140 นะโดยประมาณนะครับ ก็ใกล้ๆกันนะครับ sell buy พอๆกัน เราไปดู volume ครับ volume ซื้อ 62 volume sell 34อย่างนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจนะ volume ซื้อเยอะนั้นในขณะที่ไม้เท่าๆกัน นั่นก็แปลว่าไม้ที่ซื้อใหญ่กว่านะไม้ที่ขายนะครับ ทีม G ผ่านอีกหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้เราไปดู SCN อีกหนึ่งตัวครับ SCN ดูกราฟกัน กราฟ เขย่าข้างล่างแล้วงัดกลับนะครับ เดี๋ยว เราดูหน่อยสิ โอเค ยก low ยก high ขึ้นมา low ใหม่อยู่เหนือ high เดิมได้ โอเค ภาพใหญ่เป็น strong up trend แต่ภาพย่อยเขย่าอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีลุ้นได้ในภาพใหญ่ นะครับ ในภาพย่อยต้องระวังเล็กน้อยเนี่ยภาพใหญ่ เบรกขึ้นไป อยู่กรอบตรงนี้ได้นะครับ พักตัว แต่ต้องระวังอาจจะมีภาพย่อยอาจจะมีย่อลงมาได้อีก แต่ภาพใหญ่ก็คือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับ ในเกณฑ์น่าสนใจ ในเบื้องต้นในระยะยาวมีแนวโน้มจะขึ้นอยู่แล้ว แต่ในระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะต้องสมมุติถ้าเราจะเล่นนะครับ เราจะต้องแหย่เข้าไปก่อนแล้ว stop สั้นๆ ตรงนี้ไปเลย นะครับ stop สั้นๆ ตรงนี้แล้วลุ้นลุ้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าไม่ไปแล้วก็ค่อยไป take profit นะครับ ตอนที่มันถอยกลับมาแล้วกันนะครับ ทีนี้เราไปดูที่จำนวน buy นะครับ buy 139 sell แค่ 70 เองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ถือว่ามีนัยยะอะไรในส่วนของ buy กับ sell ตรงนี้นะครับ buy 57% sell 36%ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ buy เยอะกว่า sell ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจ แต่ ticker อาจจะเฉยๆอยู่ยังไม่มีความโดดเด่นและชัดเจนนะครับ เพราะเนี่ยก็ให้น้ำหนักน้อยกว่าหน่อยนะครับ สรุปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้นะ หุ้นที่น่าสนใจนะครับ ที่เราดูกันเนาะก็จะมี เซนเนาะใช่ไหม เซนแล้วก็ A 30 TNG นี่ 3 ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจ 3 ตัวนี้เด่นๆเลยนะครับ 3 ตัว โอเคครับ วันนี้ทำการบ้านประมาณนี้แล้วเราก็ไปวางแผนการเทรด แล้วก็เราให้เป้าว่า 3 ตัวนี้ภายใน 1-2 สัปดาห์นะครับ หุ้นน่าจะมีนัยยะที่บวกได้น่าสนใจเลยนะครับ ภายใน 3 ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ